ยินดีต้อนรับสู่เจ้าตูบสตอรี่พอดแคสต์ที่รวมเรื่องราวและบทเรียนชีวิตที่ถ่ายทอดจากมุมมองของน้องหมา เราจะพาคุณเจาะลึกเข้าไปในจิตใจและพฤติกรรมที่ซับซ้อนของสุนัข ผ่านเรื่องเล่าที่น่าประทับใจ กรณีศึกษาปัญหาพฤติกรรมที่ซุกซน และเคล็ดลับการดูแลสุขภาพจากผู้เชี่ยวชาญ สำหรับซีรีส์ชุดพิเศษนี้ เราจะเปิดม่านเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และสะเทือนอารมณ์ที่สุด นั่นคือเรื่องราวของเหล่าหมาฮีโร่ผู้กล้าตัวเล็กที่ช่วยชีวิตมนุษย์ เราจะพาย้อนกลับไปดูว่าอะไรคือแรงผลักดันที่ซ่อนอยู่ในยีนและหัวใจของพวกเขาทีละน้อย อะไรที่ทำให้น้องหมาธรรมดาตัวหนึ่ง ตัดสินใจก้าวข้ามสัญชาตญาณเอาตัวรอด และยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องมนุษย์ที่พวกเขารัก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่านิทานก่อนนอน แต่คือการเปิดเผยความลึกซึ้งของความผูกพันข้ามสายพันธุ์ ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังต้องทึ่ง การเดินทางของเราจะเริ่มต้นที่รากเหง้าของความผูกพันนี้ ตั้งแต่บรรพบุรุษของพวกเขาคือหมาป่า ที่ถูกนำมาเลี้ยงเมื่อหลายหมื่นปีก่อน สุนัขไม่ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นเพื่อน แต่ถูกคัดเลือกให้เป็นผู้ช่วย เป็นดวงตา เป็นหู เป็นยามเฝ้าระวัง และเป็นนักล่าที่ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสัมพันธ์นี้พัฒนาขึ้นเป็นระบบที่ซับซ้อนของความไว้วางใจและการพึ่งพาอาศัยกัน ซึ่งไม่ใช่แค่การให้ข้าวให้น้ำ แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้สึกและอารมณ์ ความสามารถในการอ่านภาษากายของมนุษย์ การเข้าใจน้ำเสียงที่ละเอียดอ่อนเกินกว่าสัตว์ชนิดอื่น และที่สำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้ที่จะผูกพันกับฝูงใหม่ของพวกเขา ซึ่งก็คือครอบครัวมนุษย์ ใน part แรกนี้เราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัญชาตญาณการป้องกัน ซึ่งเป็นนกลไกพื้นฐานที่ขับเคลื่อนการกระทำของสุนัขเมื่อเกิดภัยคุกคาม กลไกนี้ไม่ได้เกิดจากแค่ความกลัว แต่เกิดจากความรู้สึกเป็นเจ้าของ และความรับผิดชอบต่ออาณาเขตและสมาชิกในฝูง สุนัขที่ถูกเลี้ยงดูมาด้วยความรักและความมั่นคงทางอารมณ์ มักจะแสดงพฤติกรรมป้องกันที่ชัดเจนและแน่วแน่ที่สุด พวกเขาจะใช้ร่างกายที่เล็กกว่าเกือบทุกกรณี พุ่งเข้าเผชิญหน้ากับอันตรายที่ใหญ่กว่าและน่ากลัวกว่า โดยไม่มีการลังเลใจ นี่คือความกล้าหาญที่บริสุทธิ์ที่สุดที่ขับเคลื่อนด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไข ประเด็นสำคัญใน part แรกนี้คือการสร้างฐานความเข้าใจว่า การกระทำที่กล้าหาญของสุนัขนั้น มีต้นกำเนิดทั้งจากวิวัฒนาการทางธรรมชาติ และความผูกพันที่หล่อหลอมขึ้นมาภายใต้หลังคาเดียวกัน การปกป้องจึงไม่ใช่แค่การเห่าขู่ แต่คือการตัดสินใจที่มาจากจิตใจที่รักและซื่อสัตย์ นั่นคือการเปิดประตูสู่โลกของความกล้าหาญที่กำลังจะดำเนินต่อใน part ถัดไป ซึ่งเราจะเจาะลึกไปที่ตัวอย่างจริงของหมาฮีโร่ที่ใช้ประสาทสัมผัสพิเศษของพวกเขา ในการพิทักษ์ชีวิตมนุษย์จากภัยพิบัติที่มองไม่เห็น ประสาทสัมผัสพิเศษของสุนัข โดยเฉพาะอย่างยิ่งจมูกที่ทรงพลังของพวกเขา คือกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกความสามารถในการเป็นฮีโร่ที่แท้จริง มนุษย์เราอาจมองเห็นไฟที่กำลังลุกไหม้ หรือได้ยินเสียงไซเรนที่กำลังใกล้เข้ามา แต่สุนัขสามารถดมกลิ่นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่ละเอียดอ่อนในร่างกายของเราได้ ก่อนที่เราจะรู้ตัวด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น จมูกของสุนัขมีตัวรับกลิ่นมากถึง 300 ล้านตัว ในขณะที่ของมนุษย์มีเพียง 5 ล้านตัว ความแตกต่างนี้ทำให้สุนัขสามารถแยกแยะกลิ่นได้ในระดับความเข้มข้นที่ต่ำกว่าเราหลายพันเท่า เรื่องราวแรกที่จะนำเสนอใน part นี้ คือเรื่องของสุนัขที่สามารถเตือนภัยทางการแพทย์ หนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งที่สุด คือสุนัขที่ถูกฝึกมาเพื่อตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน สุนัขเหล่านี้สามารถรับรู้กลิ่นของสารเคมีที่ชื่อว่าไอโซพรีน ซึ่งจะปล่อยออกมาทางลมหายใจเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงอย่างอันตราย พวกเขาสามารถเตือนเจ้าของได้หลายนาทีล่วงหน้าก่อนที่อาการจะกำเริบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ช่วยให้เจ้าของสามารถรับประทานยา หรือฉีดอินซูลินได้ทันเวลา หรือแม้กระทั่งการตรวจจับกลิ่นเฉพาะตัวของเซลล์มะเร็งบางชนิด ซึ่งกำลังถูกพัฒนาให้เป็นเครื่องมือช่วยวินิจฉัยทางการแพทย์ที่แม่นยำ นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้ว ประสาทสัมผัสของพวกเขายังเชื่อมโยงโดยตรงกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ลองนึกถึงสุนัขกู้ภัยที่ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่ซากปรักหักพังหลังแผ่นดินไหว ในขณะที่เครื่องมือตรวจจับทางอิเล็กทรอนิกส์มีขีดจำกัด สุนัขกลับสามารถดมกลิ่นของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ใต้คอนกรีตหนาๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความสามารถนี้ไม่ได้มาจากการฝึกฝนเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากแรงขับเคลื่อนตามธรรมชาติ ที่จะค้นหาและช่วยชีวิตสมาชิกในฝูงที่หายไป เมื่อพวกเขาพบแหล่งกำเนิดกลิ่น พวกเขาจะส่งสัญญาณด้วยการเห่าหรือการข่วนอย่างบ้าคลั่ง เพื่อส่งต่อข้อมูลที่สำคัญที่สุดเท่าที่มนุษย์จะสามารถรับได้ ซึ่งความพยายามเหล่านี้ได้พิสูจน์แล้วว่าช่วยชีวิตผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน และนั่นก็นำเราเข้าสู่เรื่องราวของความฉลาดเชิงอารมณ์ของเจ้าตูบ ซึ่งเป็นอีกมิติที่ซับซ้อนไม่แพ้กัน ความฉลาดเชิงอารมณ์ของสุนัข หรือที่เราเรียกว่า EQ นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสุนัข แตกต่างจากความสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นโดยสิ้นเชิง สุนัขมีความสามารถในการอ่านอารมณ์ของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง พวกเขาสามารถรับรู้ความสุข ความเศร้า ความวิตกกังวล หรือแม้แต่ความโกรธ ผ่านการสังเกตการแสดงออกทางสีหน้า ภาษากาย และความถี่ของเสียงที่เปล่งออกมา ความสามารถในการเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือที่เรียกว่า empathy นี้ เป็นรากฐานสำคัญของการเป็นฮีโร่ที่พิทักษ์ความรู้สึกของผู้เป็นเจ้าของ นักวิจัยพบว่าสุนัขจะแสดงพฤติกรรมปลอบประโลมหรือเข้าไปอยู่ใกล้ เมื่อเจ้าของกำลังเผชิญกับความเครียดหรือความเศร้า เจ้าของร้องไห้ สุนัขบางตัวจะเดินเข้ามาเลียน้ำตา หรือเอาหัวมาซบแขน นั่นไม่ใช่การแสดงออกที่ถูกฝึก แต่เป็นสัญชาตญาณที่จะลดความทุกข์ให้กับสมาชิกในฝูงของพวกเขา พฤติกรรมนี้สะท้อนให้เห็นว่า สุนัขรับรู้ว่ามนุษย์กำลังประสบปัญหา และพวกเขาต้องการที่จะบรรเทาความเจ็บปวดนั้น ความสามารถในการตอบสนองทางอารมณ์นี้เอง ที่ทำให้สุนัขกลายเป็นผู้บำบัดที่ดีที่สุดในโลก ในแง่ของการช่วยชีวิต พฤติกรรมเหล่านี้ก็ปรากฏชัดเจน ลองจินตนาการถึงสุนัขบริการที่รับใช้ทหารผ่านศึก ที่มีอาการเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ หรือ PTSD สุนัขเหล่านี้ถูกฝึกให้สังเกตสัญญาณแรกเริ่มของอาการตื่นตระหนก เช่น การหายใจที่ถี่ขึ้น การกำหมัดแน่น หรือการแสดงสีหน้าหวาดกลัว และเมื่อตรวจพบสัญญาณเหล่านั้น สุนัขจะเข้ามาขัดจังหวะด้วยการกระตุ้นทางกายภาพ เช่นการเอาขามาแตะ หรือการดันตัว เพื่อให้เจ้าของเปลี่ยนโฟกัสจากความหวาดกลัวไปที่การสัมผัสที่เป็นจริง เป็นการดึงผู้ประสบภัยจากโลกของความทรงจำอันเลวร้าย กลับสู่โลกแห่งความจริง ซึ่งการกระทำเหล่านี้ช่วยป้องกันการเกิดวิกฤตทางอารมณ์ได้หลายครั้ง และการที่สุนัขสามารถทำเช่นนี้ได้ตลอดเวลา ย่อมต้องมาจากความเข้าใจเชิงอารมณ์ที่สูงมาก ซึ่งความกล้าหาญของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่การช่วยเหลือทางการแพทย์หรือการกู้ภัยเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการเผชิญหน้ากับอันตรายทางกายภาพโดยตรง ซึ่งเป็นหัวข้อต่อไปที่เราจะสำรวจกัน การเผชิญหน้ากับอันตรายทางกายภาพโดยตรง คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของความกล้าหาญแบบฮีโร่ของเจ้าตูบ พวกเขาไม่ได้มีโครงสร้างร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนหมาป่าในอดีตอีกต่อไปแล้ว แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องปกป้องครอบครัว ความรู้สึกของการเป็นผู้พิทักษ์จะถูกกระตุ้นขึ้นมาจนเหนือกว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอด การกระทำที่กล้าหาญเหล่านี้มักเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง เช่น การบุกรุกบ้าน การเผชิญหน้ากับสัตว์ป่า หรือแม้แต่เหตุการณ์อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด มีเรื่องราวมากมายที่ถูกบันทึกไว้เกี่ยวกับการที่สุนัขตัวเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความใจสู้ ยอมใช้ร่างกายของตัวเองเป็นกำแพงป้องกันมนุษย์จากอันตราย ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดคือเรื่องราวของสุนัขที่กระโดดเข้าไปขวางงูพิษที่กำลังจะฉกเจ้าของที่เขาเป็นเด็ก เหตุการณ์เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดเดี่ยว โดยไม่ต้องคิดถึงผลที่จะตามมา พวกเขาไม่สามารถทำความเข้าใจเรื่องความตายได้เหมือนมนุษย์ แต่พวกเขารู้ดีว่าความเจ็บปวดหรือความสูญเสียกำลังจะเกิดขึ้นกับคนที่พวกเขารัก และทางเลือกเดียวที่พวกเขาเลือกคือการเข้าขัดขวางมัน พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือการโชคดี แต่เกิดจากรากฐานของความไว้วางใจที่แข็งแกร่ง สุนัขที่รู้สึกปลอดภัยและได้รับความรักจากครอบครัว มักจะมีความมั่นใจในการแสดงบทบาทเป็นผู้พิทักษ์ หากพวกเขารับรู้ว่ามนุษย์คือแหล่งความมั่นคงและอาหาร พวกเขาจะตอบแทนความรู้สึกนั้นด้วยความจงรักภักดีที่สูงสุด เท่าที่สิ่งมีชีวิตหนึ่งจะมอบให้ได้ การเห่าอย่างดุดัน การขู่คำราม และการแสดงออกถึงความพร้อมที่จะตอบฟิเชียลคือการสื่อสารที่ชัดเจนไปยังภัยคุกคามว่า นี่คือฝูงของฉัน และฉันจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้าย ซึ่งในหลายกรณีแค่การแสดงท่าทีที่น่าเกรงขามของสุนัข ก็เพียงพอที่จะขับไล่ผู้บุกรุกได้แล้ว และจากการปกป้องในชีวิตประจำวัน เราจะขยับขยายมุมมองไปสู่บทบาทสำคัญของพวกเขาในการช่วยเหลือกู้ภัยในวงกว้าง ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนและการทำงานร่วมกับมนุษย์อย่างเป็นระบบ สุนัขกู้ภัยคือสุดยอดแห่งการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับสัตว์ พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการฝึกฝนมา เพื่อใช้ความสามารถตามธรรมชาติ ในการค้นหาชีวิตท่ามกลางความโกลาหลและความพินาศ ในสถานการณ์หลังเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว พายุ เฮอริเคน หรือดินถล่ม สุนัขกู้ภัยจะถูกส่งเข้าไปในพื้นที่ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างปลอดภัย และเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติการกู้ภัยในทั่วโลก การฝึกสุนัขกู้ภัยนั้นใช้เวลานาน และต้องอาศัยความมุ่งมั่นอย่างมาก ไม่ใช่แค่การสอนคำสั่ง แต่เป็นการสร้างแรงจูงใจให้พวกเขาอยากจะเล่นเกมซ่อนหาที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน พวกเขาถูกฝึกให้ค้นหากลิ่นของมนุษย์ที่ยังมีชีวิต ซึ่งแตกต่างจากกลิ่นของศพหรือกลิ่นของมนุษย์ที่เดินอยู่ทั่วไป เมื่อพวกเขาพบผู้รอดชีวิต สัญญาณที่แสดงออกมาต้องชัดเจนและสม่ำเสมอที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเห่าซ้ำๆในจุดเดียว การข่วนหรือการขุด ซึ่งสัญญาณเหล่านี้คือภาษาแห่งความหวังที่ส่งตรงไปยังทีมกู้ภัย ใน part นี้เราจะเน้นไปที่เรื่องราวที่น่าประทับใจของสุนัขกู้ภัยที่ชื่อว่าไลล่า สุนัขพันธุ์เยอรมันเชเพิร์ดที่เข้าร่วมภารกิจกู้ภัยในเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเม็กซิโก ไลล่าทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ภายใต้ซากตึกที่พังทลาย และสภาพแวดล้อมที่อันตราย เธอสามารถดมกลิ่นและชี้จุดที่ผู้รอดชีวิตหลายรายติดอยู่ ซึ่งหากปราศจากความสามารถของเธอ การช่วยเหลือเหล่านั้นคงเป็นไปไม่ได้เลย ความสำเร็จของไลล่าและสุนัขกู้ภัยตัวอื่นๆ ไม่ได้อยู่ที่พละกำลัง แต่เป็นความเชื่อมั่นที่พวกเขามีต่อการทำงานร่วมกับมนุษย์ และความตั้งใจที่จะทำภารกิจให้สำเร็จไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ความทุ่มเทในการทำงานนี้จะพาเราไปสู่มิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นั่นคือการเป็นผู้พิทักษ์ที่เฝ้าระวัง แม้กระทั่งภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในน้ำ การช่วยเหลือชีวิตในน้ำเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่ตอกย้ำความสามารถในการเป็นฮีโร่ของสุนัข โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์ที่มีสัญชาตญาณในการว่ายน้ำและการช่วยเหลือสูง เช่นพันธุ์นิวฟาวแลนด์และลาบราดอร์รีทรีเวอร์ พวกเขาไม่ได้เป็นแค่นักว่ายน้ำที่เก่งกาจเท่านั้น แต่ยังมีโครงสร้างร่างกายที่เหมาะสม เช่นขนที่กันน้ำ อุ้งเท้าที่มีพังผืดเล็กน้อย และปอดที่แข็งแรงสำหรับการกลั้นหายใจ การทำงานของสุนัขกู้ภัยทางน้ำนั้น มีความเป็นระบบและมีประสิทธิภาพที่น่าทึ่ง สุนัขกู้ภัยทางน้ำที่ได้รับการฝึกฝน จะสามารถกระโดดลงจากเรือหรือเฮลิคอปเตอร์ เพื่อเข้าถึงผู้ประสบภัยที่กำลังจมน้ำ พวกเขาได้รับการฝึกให้ยื่นห่วงชูชีพ หรือใช้ปากคาบเชือก เพื่อลากผู้ประสบภัยเข้าฝั่ง หรือกลับไปยังเรือได้อย่างปลอดภัย สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือสัญชาตญาณของพวกเขาในการจัดการกับผู้ประสบภัยที่กำลังตื่นตระหนก ซึ่งบางครั้งมนุษย์ที่จมน้ำอาจจะพยายามเกาะหรือดึงผู้ช่วยเหลือจนเป็นอันตรายต่อทั้งสองฝ่าย แต่สุนัขจะใช้เทคนิคการเข้าหาและการลากที่ทำให้ผู้ประสบภัยสามารถพยุงตัวได้ โดยที่ไม่ต้องมีการต่อสู้หรือดิ้นรน เรื่องราวของสุนัขกู้ภัยทางน้ำที่ชื่อว่าแม็กซ์ สุนัขพันธุ์นิวฟาวด์แลนด์ในประเทศอิตาลีเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน แม็กซ์ได้รับการยกย่องจากการช่วยชีวิตผู้คนมากมายในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ถูกคลื่นซัดออกไป หรือนักเดินเรือที่เรืออับปาง ความแข็งแกร่งของแม็กซ์ในการลากเหยื่อที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวเองกลับมายังฝั่ง คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ความสามารถในการช่วยเหลือไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนบกเท่านั้น แต่ครอบคลุมไปถึงพื้นที่ที่เป็นอันตรายที่สุดอย่างมหาสมุทร การทำงานภายใต้สภาพอากาศที่แปรปรวนในทะเลนั้น ต้องการความมุ่งมั่นที่สูงมาก ซึ่งความมุ่งมั่นนี้เองที่นำเราไปสู่เรื่องราวของความผูกพันข้ามสายพันธุ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล หลังจากที่เจ้าตูบได้แสดงบทบาทฮีโร่ ผลกระทบทางจิตวิทยาจากการกระทำแบบฮีโร่ของสุนัข ต่อความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเจ้าตูบนั้น ลึกซึ้งเกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยคำพูด เมื่อสุนัขได้ช่วยชีวิตมนุษย์ไว้ ความผูกพันที่เคยมีอยู่ จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ศักดิ์สิทธิ์และเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร สำหรับผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือ ความรู้สึกขอบคุณและความไว้วางใจจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับสูงสุด พวกเขาไม่ได้มองสุนัขเป็นแค่สัตว์เลี้ยงอีกต่อไป แต่เป็นผู้ช่วยชีวิต เป็นสมาชิกในครอบครัวที่สำคัญที่สุด และเป็นทูตแห่งความเมตตาที่มาในร่างของสัตว์สี่ขา ความรู้สึกนี้ยังส่งผลต่อพฤติกรรมของสุนัขด้วยเช่นกัน สุนัขที่เคยมีประสบการณ์ช่วยเหลือที่ประสบความสำเร็จ มักจะแสดงความมั่นใจในตนเองมากขึ้น พวกเขารับรู้ได้ว่าการกระทำของพวกเขานั้นมีความหมาย และได้รับความชื่นชม ซึ่งเป็นการเสริมแรงบวกให้กับสัญชาตญาณการป้องกันและการเป็นผู้พิทักษ์ของพวกเขา นอกจากนี้ เหตุการณ์ฮีโร่มักจะสร้างปรากฏการณ์ทางสังคมที่ใหญ่โต โดยเฉพาะเมื่อเรื่องราวเหล่านั้นถูกเผยแพร่ออกไป ผู้คนจะมองเห็นคุณค่าของสุนัขในมิติที่กว้างขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อนเล่น แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีศักยภาพในการกอบกู้สถานการณ์และเปลี่ยนแปลงชีวิตคน ใน part นี้เราจะพิจารณาถึงกรณีของสุนัขที่ชื่อว่าเวนดี้ซึ่งเป็นสุนัขที่เคยถูกทอดทิ้ง แต่ภายหลังได้ช่วยเจ้าของใหม่ของเธอให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้าน เรื่องราวของเวนดี้สะท้อนให้เห็นว่า ความผูกพันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์หรือสถานะเดิม แต่ขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่และความรักที่มอบให้ เมื่อเวนดี้ได้รับการดูแลอย่างดี เธอตอบแทนด้วยการปกป้องชีวิตเจ้าของอย่างไม่ลังเล ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปนี้เป็นการตอกย้ำว่า การเป็นฮีโร่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การปฏิบัติการกู้ภัยระดับชาติ แต่สามารถเกิดขึ้นได้ในครัวเรือนใดก็ได้ ซึ่งการยอมรับความสำคัญของพวกเขาในสังคมนี้ ยังนำไปสู่การยกย่องและการให้เกียรติอย่างเป็นทางการ การยกย่องและการให้เกียรติอย่างเป็นทางการต่อหมาฮีโร่เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับในความเสียสละของพวกเขาในระดับสากล องค์กรและมูลนิธิหลายแห่งได้ก่อตั้งรางวัลเพื่อมอบให้กับสุนัขที่แสดงความกล้าหาญเหนือกว่าสัญชาตญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญ Dickin Medal ซึ่งมักถูกเรียกขานว่าเป็นเหรียญกล้าหาญวิกตอเรียสำหรับสัตว์ ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดที่มอบให้แก่สัตว์ที่รับใช้ในยามสงครามหรือความขัดแย้ง รางวัลเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพียงพิธีการ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่ย้ำเตือนถึงคุณค่าและบทบาทที่สำคัญของสัตว์เหล่านี้ ในประวัติศาสตร์ เราเห็นสุนัขที่ได้รับเหรียญกล้าหาญจากการปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าของสงคราม ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความลับภายใต้การยิงของข้าศึก การค้นหากับระเบิด หรือการช่วยชีวิตทหารที่ได้รับบาดเจ็บ สุนัขเหล่านี้ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และต้องทำงานภายใต้แรงกดดันมหาศาล พวกเขาทำมันด้วยความภักดีต่อผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมทีมที่เป็นมนุษย์ โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนใด ๆ การมอบรางวัลเหล่านี้เป็นการสร้างความตระหนักรู้แก่สาธารณชนว่า ความกล้าหาญไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกของมนุษย์เท่านั้น นอกจากรางวัลทางการทหารแล้ว ยังมีการมอบรางวัลสำหรับสุนัขที่ช่วยเหลือในสถานการณ์พลเรือน เช่นการเตือนภัยไฟไหม้ การช่วยชีวิตผู้ที่จมน้ำ หรือการปกป้องเจ้าของจากการถูกทำร้าย การได้รับเกียรติเหล่านี้ทำให้เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างให้กับคนทั่วไป ในการเลี้ยงดูและฝึกฝนสุนัขของตน ให้เป็นผู้พิทักษ์ที่ดี ความสำคัญของการให้เกียรตินี้ คือการเก็บรักษาและถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ให้คงอยู่ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า เพื่อนซี้สี่ขาของเรามีความสามารถและจิตใจที่ยิ่งใหญ่เพียงใด ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากความรู้ความเข้าใจ เรื่องสัญชาตญาณการอยู่รอดของพวกเขา เมื่อพูดถึงสัญชาตญาณการอยู่รอดของหมาฮีโร่ เรากำลังพูดถึงความขัดแย้งภายในที่น่าสนใจ ระหว่างการเอาชีวิตรอดส่วนตัวกับการปกป้องฝูง สัญชาตญาณพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตคือการหนีจากอันตราย แต่เมื่อสุนัขตัดสินใจวิ่งเข้าหาความเสี่ยงเพื่อปกป้องมนุษย์ นั่นหมายถึงว่าความผูกพันกับฝูงได้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่แข็งแกร่งกว่าความกลัวส่วนตัว พวกเขาได้จัดลำดับความสำคัญของความปลอดภัยของมนุษย์ไว้สูงกว่าความปลอดภัยของตนเอง ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่หาได้ยากในโลกของสัตว์ ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์อธิบายว่า ในสมองของสุนัข ความรักและความผูกพันที่เกิดขึ้นจากการเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด ได้กระตุ้นการหลั่งสารเคมีที่ชื่อว่าออกซิโทซิน หรือฮอร์โมนแห่งความรัก ซึ่งเป็นฮอร์โมนเดียวกับที่หลั่งออกมาเมื่อมนุษย์ปฏิสัมพันธ์กับคนที่รัก การมีระดับออกซิโทซินที่สูงในสุนัขทำให้พวกเขามีความรู้สึกเชิงบวกต่อมนุษย์มากขึ้น และเพิ่มความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอย่างแท้จริง แรงผลักดันที่จะปกป้องจึงไม่ต่างอะไรกับพ่อแม่ที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อลูก นอกจากนี้ การฝึกฝนก็มีส่วนช่วยในการจัดการสัญชาตญาณนี้ด้วยเช่นกัน สุนัขที่ถูกฝึกให้ทำงานร่วมกับมนุษย์ในสถานการณ์เสี่ยงภัย จะเรียนรู้ที่จะควบคุมความกลัวของตัวเอง และเปลี่ยนมันให้เป็นความระมัดระวัง พวกเขาจะทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย แม้จะอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดที่สุดก็ตาม พวกเขาเรียนรู้ที่จะเชื่อใจคำสั่งของมนุษย์เหนือสัญชาตญาณแรกเริ่มของตนเอง การกระทำเหล่านี้จึงเป็นการผสมผสานระหว่างสัญชาตญาณตามธรรมชาติ การหล่อหลอมทางอารมณ์ และการฝึกฝนที่เข้มงวด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้สุนัขสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง และกลายเป็นฮีโร่ในยามที่ต้องการ ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำเราไปสู่บทสรุปอันทรงพลังของซีรีส์นี้ ที่จะย้ำเตือนถึงบทเรียนชีวิตที่เราได้รับจากผู้กล้าตัวเล็กสี่ขาเหล่านี้ ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องเล่าของหมาฮีโร่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว แต่มันคือบทเรียนที่ล้ำค่าเกี่ยวกับความผูกพันที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลก สุนัขเหล่านี้สอนเราว่า การเป็นฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพละกำลังที่เหนือมนุษย์ แต่ต้องมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และความจงรักภักดีที่ไม่มีเงื่อนไข พวกเขาสอนเราว่า ความรักที่มอบให้สามารถถูกตอบแทนด้วยการปกป้องชีวิตได้ และความไว้วางใจที่แข็งแกร่ง คือรากฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคง ตลอดทั้งซีรีส์นี้ เราได้เห็นว่าประสาทสัมผัสพิเศษของพวกเขาช่วยเตือนภัยทางการแพทย์และการกู้ภัยได้อย่างไร ความฉลาดเชิงอารมณ์ของพวกเขาช่วยเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำได้อย่างไร และความกล้าหาญทางกายภาพของพวกเขาได้ช่วยชีวิตผู้คนจากอันตรายได้อย่างไร เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงวิวัฒนาการทางความรู้สึก ที่ทำให้สุนัขแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่น นั่นคือการพัฒนาความรักต่อมนุษย์ จนถึงขั้นที่ยอมแลกชีวิตตัวเอง เรื่องราวของหมาฮีโร่เหล่านี้ คือกระจกสะท้อนความดีงามที่เราทุกคนมีอยู่ในตัว พวกเขาทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความเรียบง่าย ด้วยการกระทำที่ซื่อตรง และไร้ซึ่งการคาดหวังผลตอบแทน บทเรียนที่สำคัญที่สุดคือ ความจงรักภักดีที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงโลก หากเราสามารถรักและปกป้องผู้อื่นได้ครึ่งหนึ่งของที่สุนัขรักและปกป้องเรา โลกของเราก็จะเต็มไปด้วยความปลอดภัยและความเมตตามากยิ่งขึ้น การดูแลและให้เกียรติพวกเขาไม่ใช่แค่หน้าที่ของเจ้าของ แต่เป็นเกียรติที่เราได้รับจากการมีสิ่งมีชีวิตที่แสนวิเศษนี้อยู่ในชีวิต ขอให้เราทุกคนจดจำและนำเอาความกล้าหาญที่บริสุทธิ์ของเจ้าตูบไปใช้เป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไป ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวอันแสนอบอุ่นและทรงพลังในซีรีส์เรื่องเล่าหมาฮีโร่ผู้กล้าตัวเล็กที่ช่วยชีวิตมนุษย์ ในช่องเจ้าตูบสตอรี่ หากเรื่องราวเหล่านี้ได้จุดประกายความรักและความเข้าใจในตัวน้องหมาของคุณ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเบื้องหลังจิตใจและพฤติกรรมของเจ้าตูบ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังอีกในตอนถัดไป เพราะเรื่องราวของพวกเขาสำคัญไม่แพ้เรื่องราวของเรา และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ